ผมคิดว่าประเด็นนี้ผมอยากจะเตือนลูก หลานๆนะครับน้องๆที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ว่า ขอให้ท่านได้ทบทวนสักเล็กน้อยนะครับถือว่าเป็นคำเตือนจากคนแก่ๆคนหนึ่งก็ได้นะครับประการแรกผมเข้าใจดีนะครับว่าเด็กหนุ่มคนรุ่นใหม่นั้นเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญ นะครับที่จะ รับภาระต่อบ้านเมืองจากคนรุ่นเราต่อๆไปนะครับแต่ว่าเสียงของพวกเขานั้นควรอย่างยิ่งที่จะรับการรับฟัง อย่างไรก็ตามการแสดงออก ของพวกเขานั้นควรจะต้องเป็นไปตามกาลเทศะ และก็ให้เกียรติแก่คนรุ่นก่อนด้วยนะครับควรจะดูว่าอะไรเหมาะหรืออะไรไม่ควรนะครับ ต้องเรียนรู้จากคนรุ่นก่อนๆนะครับประการที่สองผมขอเรียนว่า ในฐานะที่ทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดชีวิตผ่านเหตุการณ์ด้านความมั่นคงมามากมายผมขอเรียนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นสำหรับประเทศไทยเราแล้ว เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นสถาบันที่เป็นเสาหลักที่ค้ำยันและประกันความมั่นคงและความเป็นปึกแผ่นของประเทศนี้มาตลอด ท่านจะนับถือเลื่อมใสในสถาบันนี้หรือไม่ก็ตามแต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนท่านก็คือว่าท่านรื้อ หรือทำลายเสาหลักของบ้านเมืองนี้ลงไม่ได้นะครับย้ำนะครับว่าท่านรื้อหรือทำลายเสาหลักของบ้านเมืองนี้ลงไม่ได้อันตรายต่อชาติบ้านเมืองถึงขั้นสูงสุดทีเดียวนะครับประการที่3ครับ ผมอยากจะเรียนว่า ศัตรูของพวกคนรุ่นใหม่อย่างพวกท่านนั้นไม่ใช่สิ่งที่ท่านต่อต้านอยู่หรอกครับบ้านเมืองที่มีปัญหามากมายทั้งการโกงกินล้าหลังในประการต่างๆนั้นไม่ใช่เพราะสถาบันหรอกครับแต่เป็นเพราะนักการเมือง นะครับผมย้ำนักการเมืองที่ไม่ดีข้าการที่ทุจริต นายทุนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวโดยขาดจิตสำนึกนั่นคือศัตรูที่แท้จริงของประเทศนี้และเป็นศัตรูของพวกท่านด้วย สิ่งที่น่าเสียใจในวันนี้ก็คือว่านอกจากท่านไม่รู้ว่า ท่านไม่เอาใจใส่ท่านไม่รู้ว่าศัตรูของท่านเหล่านั้นเป็นอย่างไรแล้ว ท่านยังไม่ทราบว่าคนไม่ดีเหล่านี้กำลังเกาะหลังท่านปลุกปั่นบงการท่านอยู่อย่างขี้ขลาดพวกเขาผลักหลังของพวกท่านเข้าสู่คุกตารางแล้วคอยตักตวงผลประโยชน์จากน้ำพักน้ำแรงของพวกท่านแบบจับปลาตอนน้ำขุ่นยังไม่มีความรับผิดชอบหรือสำนึกชั่วดีใดๆเลย เรื่องนี้อาจจะแสลงใจ น้องๆลูกหลานที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บ้างแต่ผมคิดว่าจำเป็นต้องพูดครับ ประการที่4ครับการปฏิรูปสถาบันเป็นคำที่ท่านใช้อยู่นั้นผมขอเรียนว่าการจะปฏิรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยถ้าท่านทำด้วยความเกลียด ความโกรธแค้นความชิงชังนะครับท่านทำไม่ได้หรอกครับการปฏิรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องเริ่มด้วยความรักความอยากจะเห็นสิ่งนั้นดีขึ้น นะครับจึงจะทำได้แต่ว่าถ้าท่านเริ่มด้วยความเกลียดชังอย่างที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้ผมคิดว่าท่านทำไม่ได้แหละครับสุดท้ายผมขอประณามนะครับ ผู้ที่มีพฤติการเป็นไอ้โม่งหรืออีแอบที่เอาความคิดความเกลียดชังสถาบันปลูกฝังใส่ลงไปในความคิดของเด็กๆที่เป็นอนาคตของประเทศนี้เพื่อสนองความต้องการมักใหญ่ไฟสูงหรืออุดมการณ์ความคิดความเกลียดส่วนตัวของท่านอย่างไม่รับผิดชอบใดๆผมเห็นมามากแล้วนะครับว่าคนที่กระทำการเยี่ยงนี้เขาต้องพบกับอนาคต ที่เลวร้ายอย่างไรนี่ไม่ได้เป็นคำแช่งนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะเตือนท่านนะครับส่วนเรื่องข้อเรียกร้องทางการเมืองนั้นผมคิดว่า หลายเรื่องทีเดียวนะครับเรื่องให้นายกลาออกก็ดี เรื่องที่จะยุบสภาก็ดีผมคิดว่าเรื่องนี้ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับทางสวสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอยู่ชัดเจนในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับว่ามันมีช่องทางอยู่ ท่านก็ไปใช้ช่องทางของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งถ้าท่านทำได้ท่านนายกท่านก็ต้องพ้นตำแหน่งไป ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านนายก เกิดเห็นว่าเป็นปัญหาของสภาท่านก็ยุบสภาไปนะครับ